ตลาดอันนัดโคกระบือนี่ซื้อขายกันทั้งกลางคืนพี่น้อง ใส่ไฟฉายส่องเอาคือส่องกบนี่แหละ กลางคืน เพราะว่าเขาเอางัวเข้ามาเพื่อก็ซื้อไว้ ถ้าให้พี่น้องเกษตรกรเขามาซื้อก็เป็นตัวมือที่สองที่สามไปเรื่อยๆ ราคาก็สูงขึ้น มือแรกๆที่บ่แพงหรอกพี่น้อง มันว่าแพงเขาเจ้าเอากำไรผู้ละพันสองพัน หลายคนเอามันก็เลย ราคามันก็ขยับขึ้นเรื่อย ถ้าผู้ใดต้องการอยากได้งัวเลี้ยง มาซื้อมาแต่เด็กพี่น้อง มาแต่ยังทันได้แจ้งพุ่น มาหาเลือกเอาต่อรองเอาพี่น้อง ถ้าเฮามาสายมันก็สิได้ราคาแพงจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้งัวมื้อนี้ก็บ่ค่อนข้างหลายปานใด แต่ว่าก็มีพอได้เบิ่งอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมา มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ราคาช่วงหลังปีใหม่มันขยับขึ้นบ่หรือบ่ขยับ หรือบ่กระเตื้องบ่พี่น้อง
หัวจอยเอามา 100 เด้อ
ราคาในตลาด
โอ้ ขายบ่ได้ไอ้
เอานะ เอานะ คู่นะ เอา 19 นี่คู่นี่
สองตัว
สองตัวนี่
19 ก็บ่ได้ป่า
นี่พี่น้อง
เอาลูกไป
อันนี้ 9,000 เนี่ยอยู่ตัวนั้นก็เอา
เป็นงัวน้อย เพิ่นจะได้ 9,000 ผู้ซื้ออยากซื้อ 8,000 พี่น้อง
เอาเสียไปเขานี่
นี่
เอา 20 นี่
20 นี่มันเต็มแล้ว 20 นี่มันเต็มแล้ว 9,000 ก็
ยัง 11,500 เอารถ จำเป็นแล้ว จำเป็นลายนี่
8,000 เพิ่นซื้อ เพิ่นจะได้ 9,000
เอา 8,700 ไป พอเนี่ย
ตัวนี้เพิ่น 9,000
ตัวนี้เอา 8,700 ไปได้ 8,000
อันนี้เดี๋ยวเราให้
9,000 ก็หมื่นเนาะ
หมื่นขายบ่ได้ ตัวละหมื่นเดี๋ยวจะได้ กระยาเรา
เป็นงัวแม่เนาะ
แม่น
มันตื่น มันอยากตื่นเข้าอยู่ มันขนเข้าใหม่ 11,500 เนาะ ของพ่อหยังเหรอ โอ้ ของพ่อใหญ่เตี้ย ของพ่อใหญ่เตี้ยพี่น้อง สองตัวนี่เนาะ เพิ่นว่าสองตัวนี่ 23 ว่าซั่น เป็นงัวเถิก งัวเถิกหน่อยพี่น้อง 23 ต่อรองเอา พ่อห้อยต้อมเนาะ เบอร์เขาเบอร์
062
062
313
313
0428
0428 เนาะ ผู้ใดสนใจ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีนางเนาะ จักบาทอะราคามันตัวนี้ เปิดไว้
18 ตัวนี้
18,000 เนาะพี่น้อง แต่ว่างัวมันลูกสอดแล้วเนาะ ตัวนี้ 18,000 ตัวนี้กับตัวแม่คือกันบ่
ตัวนี้กับตัวแม่ 13,000
13,500 พี่น้อง เป็นงัวไทยแต่ว่ามันมีลึงแล้วสอดแล้ว ตัวนี้ 13,500 พี่น้อง เป็นแม่นาง อันนี้ 18,000
18,000 ก็
18,000 กับ 13,500 ราคาต่อได้เนาะ
ราคาต่อได้
ส่งจักโลแล้วบ่นี่
ผมบ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่ง บ่มีรถ
ผมบ่มีรถ
โอ้ ได้จ้างเพิ่นเนาะ
ได้จ้าง
เพิ่นบ่ได้ส่ง มาเอาเองราคานี่ แต่ว่าสิลดได้อยู่
ได้อยู่
ของห้อยต่อยบ่
ครับ
ห้อยต่อย เบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
047
047
9033
9033 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นงัวไทยพี่น้อง งัวไทยมันสอดแล้วมีลึงอะ ของมันเนาะ มีย่านแล้ว นั่นก็ตัวนั้นคือกัน
ดีอยู่
ราคาต่อเอาพี่น้อง เป็นแม่นาง เป็นตาเลี้ยงอยู่ สำหรับผู้มักงัวพี่น้องเนาะ
งัวจะหาออกมาแต่ป่า
งัวมันยังทันได้ลึงหมู่ งัวทันได้เข้าสังคมเนาะ 7,500 พี่น้อง งัวเถิก ราคา 7,500 เนาะ งัวเนื้อ โอ้ 75 ราคาต่อได้
หน่อยเดียวครับ
ต่อได้หน่อยเดียวเนาะ
มันมาแพงครับ
มาแพง ของพ่อหยังล่ะ
พ่อจันทร์ครับ
พ่อจันทร์ เบอร์ติดต่อเบอร์
086
086
862
862
9209
9209 พี่น้อง อากาศเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเนื้องัวเถิกหน่อย ราคาต่อรองได้นิดนึงเพิ่นว่า
มันก็บ่อยากมีราคานี่ มันพอดีขายพอดี
มันพอดีขายแล้วเด้อ
มีแต่เธอนี่ไป
เออ พอดี
6,000 ซื้อแล้ว
พอดีเคียงนี่หน่อย
ผมลุก
กุดเรือคำ โอ้ย ตลาดดอนทอยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เว้าผิดพี่น้อง ตลาดดอนทอย เช้าวันจันทร์ที่ 8 เปิดทุกเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดดอนทอย มื้อนี้งัวมีพอได้เบิ่งอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ค่อนขายหลายพี่น้อง มาพี่น้องมา ตลาดดอนทอย อำเภออากาศ จังหวัดสกลนคร นี่พี่น้อง แม่ลูก ห้อยงอน ของเจ้าบ่นี่
ครับ
โอ้ แม่งัวงาม ลูกผู้อย่างดี แม่สูงเท่าไหร่
160
แม่สูง 106
เออ
พุ้นน่ะพี่น้อง ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวนี่แหละ
ลูกแรกอีกต่างหาก
เออ
พี่น้อง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
40,000
ราคาฮ้องไว้ 40,000
ต่อรองเอาได้
ต่อได้หลายบ่
บ่หลายแล้ว นำพันนำใดนี่
โอ้ ต่อเป็นหลักพันอยู่เนาะ
เออ
นี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
งัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง สูง 106 เพิ่นว่า 160 ราคา 40,000 แข้งขามันดีอยู่พี่น้อง ราคาต่อรองเลย
ไปแล้ว
40,000 ห้อยง่อนพี่น้อง
เท่าไหร่
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้ล่ะใส่ละเบอร์เขานี่พี่น้อง
เบอร์เก่านี่ 062
062 586แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
0466บ่ 68
68
เออ 6468พี่น้อง นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยง่อน รับผสมพันธุ์พร้อม
รับผสมพันธุ์พร้อมเด้
โอ้ บ่แม่นว่าขายแต่งัวพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแม่นี่ฮ้องไว้ 40,000
รับลูก
แม่ลูก ราคาต่อได้ เพิ่นว่าต่อได้หลักพันพุ้นเด้ บ่ได้หลักร้อยเด้ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง งัวใหญ่งัวงาม โทรมาเลย ของเจ้าบ่ ของไผ
บ่ ของห้อยเล่
ห้อยเล่เนาะ สายเล่ห้อยเล่ ปาด
สองตัวนี้
มาเบิ่งของห้อยทุยพี่น้อง ตัวผู้บ่
ครับผม
ผู้เบิดเลยเนาะ
ครับ
สายเนื้อ เท่าใดราคาซ้ำนี่
26,000
26 ติซ้ำนี่
ครับผม
อ๋อ โอ้ย มีแต่เนื้อพี่น้อง เป็นก้อนเนื้ออีหลีอยู่
26,000
ตัวเท่ากันบ่
ครับผม
ราคาเดียวกัน ราคาเดียวกัน งัวเถิกพี่น้อง สำหรับผู้ใดต้องการ 26,000 งัวเถิกใหญ่ ราคานี่ต่อได้
ครับผม
ของห้อยทุยพี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
973
5
973
โอ้ 973
9039
9039 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่พี่น้อง เป็นงัวผู้งัวใหญ่ งัวเถิกใหญ่ สำหรับงัวเนื้อเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาห้อยทุย ต่อรองได้พี่น้อง
ครับผม
เพิ่นว่างัวผู้งัวเถิก มื้อนี้งัวเถิกหลายพี่น้อง งัวแม่บ่ค่อยหลายปานใด งัวเหล่ หัวหลุน เข้าไปแล้วหัวหน้า โอ้ เท่าใดราคา
49 ครับ
49,000 พี่น้อง เป็นเหล่ลูกแรกเด้อเนาะ
ลูกสอง
โอ้ ลูกสองพี่น้อง ลูกสอง โอ้ ลูกใหญ่ตัว ลูกผู้ ลูกตัวผู้ เป็นลูกตัวที่สอง แม่มันนี่สูงเท่าไหร่
145
145 ราคาเปิดไว้ 49 ราคานี่ต่อได้เนาะ ของห้อยหยังเนาะ
ห้อยดำ
ห้อยดำ เบอร์ติดต่อเบอร์
095
095
303
303
9184
9184 ห้อยดำ ทางใดบ้านเฮา
ง่อยจัน
เตางอย เตางอยพี่น้อง นี่พี่น้อง งัวเหล่แม่บักใหญ่เลย สำหรับผู้ใดชอบงัวเหล่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกมันนี่แฮงคัก ลูกมันนี่หนาเลินปึ้นเลยนี่ ลูก 5 เดือนเนาะ สนใจโทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง ลากล้วยหน่อย ฮะ แม่ลูกนี่ ฮะ พ่อใหญ่บ่ โอ้ย พ่อใหญ่เอาไปละบาด ไปหาพ่อใหญ่พุ่น นายห้อยน้อยพี่น้อง แม่ลูกเสียไปขายใช่ละลูกละ ลงไปทางใต้พุ่นเจ้ ห้อยน้อยพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เป็นได้ห้อยได้เด้ ต้องฝึกไว้แต่น้อยปานนี้ล่ะมันยังไงมากมันยังเก่ง มันของขาลูกมันเนี่ยเห็นไหนล่ะ ทกอีหลาทก <coughs> เอารอดเอา มันบ่ยันดอกงัวกล้วยมันบ่คืองัวไปเอาไป ไปขายทางใต้พี่น้องผู้ตลาดอยู่ทางใต้พุ่น ห้อยน้อย เพิ่นซื้อกัน
900ให้เพิ่นนี่
10,900ขายเรียบร้อย ซื้อเพราะยังไงบ่ซื้อ
ง่วงตัวเมียย่างดี
โอ้เท่าไหร่ซื้อ
ยาววันละ
10,900ครับ
10,900ซื้อไปเลี้ยงเนาะ
เนื้อเลยล่ะ
นี่พี่น้องอยู่ข้างในละบ้าน
โนนสวรรค์
โนนสวรรค์ทางบ้าน โนนสวรรค์บ้านตะซับเนาะ บ้านเหลือตะซับ นี่พี่น้อง
โนนสวรรค์
โนนสวรรค์ นี่พี่น้องเพิ่นซื้อแล้วล่ะ
ดอก
เพิ่นซื้อไปเลี้ยง10,900บ่ นั่นดิงัวน้อยงัวเลี้ยง
ทางล่ามบ่ได้ย้ำของแข้งของ
งัวน้อยพี่น้อง ซื้อรุ่นนี้ไปเลี้ยงมันยังบ่ได้ใช้ทุนหลาย เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
เท่าใดราคาแม่ลูกนี่
30,000แม่กับมัน
แม่นี่ม่านที่พี่น้องแม่ม่าน ห้องไว้30,000แม่ลูก อยากได้ซื้อๆเพิ่นว่า ราคาอยากเนาะ คุยคือเก่าอันแม่นี่เด้บัดนี้ 16,500พี่น้องแม่นี่บามันแดงอันนี้ขาวๆนี่ก็แม่นบ่
ขาวกับ18,500
นี่ตัวขาวนี่18 18,500นี่พี่น้อง 18,500เป็นงัวขาว 18,500นี่พี่น้อง อันนี้30,000แม่ลูกนี่แต่ว่าขายบ่ฮอดดอก ราคาห้องไว้ซื่อๆยามขายน่ะขายบ่ถึงดอกเพิ่นว่า อันนี้15บ่ตินี่15หรือยังก็
500
16,500
อยากได้ซื้อดอก
อยากได้ซื่อๆพี่น้อง ของหอยเตี้ยซุ่มแพเบอร์
หลายตัวเนี่ย
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
087
087
228
228
1037
1037เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจงัวแล้วโทรมาเลยพี่น้องว่ายังล่ะแบบนี้
ว่ากัด
เขาเอิ้นกัดบ่
แม่น
นี่พี่น้อง
กิวนี่มันสิมีเขาเด้
บ่กัดบ่มีเขาติ
ครับ
ตักบาทละซ้ำนี่
เปิดได้13,500
เพิ่นว่า13,500ของถูกเนาะ
เนี่ยนี่อีกตัวนึง
นี่ตัวนี้พี่น้องเล่อันนี้เล่
เล่แม่กี้
แม่กิกกี้นี่แหละเท่าไรแม่นี่
เปิดราคาเดียวกัน ต่อรองเลย
ราคาเมื่อกี้เท่าไหร่ก็คือ
13,500
13,500พี่น้องแม่นั่นเด้แม่เขาน่ะบ่แม่เนาะสองตัวนี่บ่ สองตัวเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
092
092
860
860
9601ครับ
9601พี่น้อง
ครับผม
เป็นว่างัวราคาถูกกว่ากันของถูกของอะไร โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อรองเอาพี่น้อง เจ้าต่อกันอยู่
ลุกเป็นยังสิให้ลุก
พี่น้อง
ไปเก๊กให้
เขาเจ้าต่อรองกัน 13,000 พี่น้องราคางัวเนื้อ แต่คู่นี่เขาเจ้ายังต่อกันอยู่ เขาเจ้าต่องัวบ่หลายพี่น้องมื้อนี้งัวบ่หลาย ว่ามันหลังปีใหม่งัวสิหลายบ่หลาย ตัวบักใหญ่เขาเจ้าให้กันหลายปานใด เขาเจ้าให้กันหลายปานใดนี่
23
23ติ โอ้จะได้24แต่ว่าเขาเจ้าให้กัน23เบิ่งเอาโลดพี่น้องงัวราคา23บักนี่นะปล่อยบักนี่นะใส่มันคือปานนั้นเฮ็ดอยู่นี่
24อยู่ร้อยหนึ่ง
โอ้มองขายมองขาย23,900มองขาย
3 300เด้อ
นี่เนื้อมันพี่น้องเบิ่งโลด เอาโลดเนื้อมันหลายอยู่ดอก <laughs> เนื้อมันหลายปานนั้นเนาะ เออปล่อยมันใส่เลย
มีแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
เออ
น่าคือแล้วมาใหม่เด้
นี่ใครได้คนขายแล้ว เขาได้ซ้ำเขาเจ้าขายกัน
เขาเจ้า17,500
17,000บ่ซ้ำนี่
แม่น
นี่พี่น้องเพิ่นว่า 17,000นึงเด้ซ้ำนี่ มันลงหรือมันขึ้นงัวส่ง ขึ้นบ่ บ่งัวราคางัวไหม
โอ้ลง
โอ้ยังลงอยู่
ลงขนาด
ยังลงมาเรื่อยๆนี่พี่น้องเพิ่นว่ายังลงอยู่เด้ราคางัวช่วงยังว่าขึ้นง่ายเด้
ค่าอื่นอยู่ในตลาดนี่บ่
เออ
35
35ราคาในตลาดพี่น้องออกจากตลาดอีกราคาหนึงเนาะ
ไปฮอดเงินก็สิเว้า
มันรู้บักหยังล่ะนี่
บ่ได้ใบมันแต่ว่าเขามีอยู่ดอก
บ่ได้ใบ แต่ว่าหันสมพอดีอยู่เนาะ นี่พี่น้องสำหรับผู้ใดอยากไปเฮ็ดพอพันธุ์ ราคาอยู่นี่35ราคาต่อได้อันบักนั้นเลยบัด
บางนั่นมันเพิ่นสิเอา12,500
ของเฮาบ่เรื่องเพิ่น
ของขายเพิ่นเอาแล้วล่ะ
โอ้นี่เพิ่น12,500 ของเจ้าเจ้าว่าจักตัวมื้อนี้
เพิ่น 6ตัว
ใช่แล้วหมู่หนึงเนี่ยอันนี้เถิกนี่แม่นบ่นี่
แม่นครับ
เล่นี่ก็แม่นเนาะ เท่าใดเล่ราคาเล่นี่
33,500
นี่33,500พี่น้องมันสมเลยมันคุ้นได้บ่นี่
ได้อยู่
คุ้นได้เนาะ
ตรงเดนอกมันไปอยู่ทางหน้าพุ่น
โอ้ <laughs> หนอกยาวมากหน้าอยู่หนอกมันบ่ตั้งข้างตรงๆเนาะ โอ้เพิ่นว่าหนอกมันยับไปข้างหน้าอยู่เท่าใดก็ราคานี่
33,500
33,500พี่น้องเป็นงัวเล่สายขุนขุนได้อันแม่นี่เด้นี่
นี่ก็งัวทับแล้วก็ว่าห้อง
โอ้
มานซาโลเล่นี่ก็ว่า30,000ละ
30,000เนาะ แต่ว่าหันสมไปแล้ว
เออสมผ่านหลายหลายเดือน
เพิ่นว่าผ่านหลายเดือนแล้วเด้อพี่น้อง
มีใบสมเรียบร้อย
เนาะใบผสม สมซาโลเล่ไว้ ราคา30,000บ่ดิห้องเนาะห้องไว้30,000พี่น้องราคาต่อได้อันแม่จังสิได้แม่ลูกบ่นี่
แม่นี่แยกลูก
โอ้แยกลูกเนาะแม่แยกลูกพี่น้อง
ไปเอาเงินน้ำบุรีก่อนนะ
เท่าใดราคาแม่นี่แม่นี่ห้องไว้เท่าใด
ห้องไว้30,000เลย
30,000เนาะนี่พี่น้อง30,000บักเถิกนี่ก็แม่น
เทิร์นี่บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
ของกาฬสินธุ์
นี่30,000พี่น้องห้อยพันห้อยทองพันเบอร์ติดต่อเบอร์
093
093
353
353
2474
2474เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องฟรีพี่น้องกินฟรีอย่างเดียวมื้อนี้บ่ได้ซื้อเนาะยายเนาะเพิ่นว่าเลี้ยงว่าซั่นมื้อนี้
เลี้ยงนมจีนมานี้
เจ้าของตลาดเพิ่นเลี้ยงขนมจีนผู้ใดมาซื้องัวซื้อควายมาขายงัวขายงัวก็มากินได้อพี่น้องเด้อ
มันสงสัยเจ้าคนจะไม่ใหญ่ครบเลย
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณ
ได้กินแล้วบ่คะ
ครับเดี๋ยวหาเอา พี่น้องเพิ่นเลี้ยงตลาดมีทั้งข้าวปุ้นผลไม้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรีกินฟรี
ลืมเอาบักทัน
บ่ได้อันซื้อได้หาหยังพี่น้อง
19ไอ้19
มีเลขพร้อมนี่งัวมันเสื่องบ่ได้เลยเนาะ
ชื่อไงอยู่ตรง
บ่
แรกเลยเชื่อ
มันแข็งแรงโอรีดน้ำเชื่อเอา
มันเป็นงัวเขาจะปล่อย
โอ้งัวส้มติพันธุ์หยัง
ประมาณเลือดลอย
โอ้เลือดลอยพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์
สำหรับผมเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ยังเสื่องได้อยู่
ได้อยู่แล้วเนาะครับ
มันได้จักปีอยู่เพิ่น
ผมบ่จ้างครับผมก็ซื้อมา
โอ้ราคาเท่าไหร่ราคาเปิดเลย
ราคา50,000ครับ
โอ้50,000พี่น้องตัวบ่ใหญ่หนึงเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเลือดลอยว่าซั่นราคา50,000ราคานี่ต่อรองได้เด้เนาะ
ครับ
ของห้อยหยังเนาะ
ไอของในห้อยหลิวครับ
ห้อยหลิวเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเพิ่นมีบ่
085
085
461
461
3596ครับ
3596ตัวพี่น้องเด้อห้อยหลิวพอพันธุ์เพิ่นว่าเลือดลอยเด้นี่พี่น้องโอ้มีใบมีหลอดเรียบร้อยพ่อเพิ่นของแท้พี่น้องมีใบมีเอกสารอยู่พอพันธุ์ใหญ่ เอาไปสม50,000พี่น้องราคาห้อง แต่ว่างัวถ้าให้เฮาเลี้ยงให้มันสมบูรณ์มันใหญ่กว่านี้เด้ ยังพันได้เฒ่างัวเนาะยังหนุ่มๆอยู่ แต่ว่ามันหันโซมมันซื้อเขาเจ้าเลี้ยงบ่ค่อยนะ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ลูก
ได้ออกแล้ว
แม่มันแยกลูกไปแล้ว
ครับ
ลูกผู้เท่าไหร่ละสองตัวนี่ราคา
สองตัวเสียว28ครับ
28พี่น้องเพิ่นว่าสองตัวนี่เป็นเล่เนาะ ลูกนี่ลูกเล่ แม่นี่เคยมีลูกแล้ว ลูกสอง28พี่น้องราคา28,000ราคาต่อได้เนาะ มาจากตัวมื้อนี่ โอ้แม่นี่บ่อีกแม่หนึ่ง เป็นแม่ลูกพี่น้อง นี่บ่ ง้อแดง
แม่นี่42,000ครับ
42,000ลูกแม่อย่างดี นี่พี่น้องลูกเพิ่นลูกตัวแม่ ราคา42,000มันได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวครับ
โอ้ลูกแรกเด้พี่น้อง มาจากชัยภูมินี่พี่น้อง งัวช่วงนี้มันอยากราคางัวมันบ่แพงหรอกงัวผัดจากจ้อยเนาะเขาเจ้าบ่ซื้อหยังให้มันกินบ่
พอแล้วครับเขาจะปล่อยธรรมชาติ
เขาเจ้าปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
หัวเขาก็หลายตัวเนี้ย
ราคาเท่าไหร่ก็ 42แต่ว่าตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย42,000แต่แดงดีอยู่ราคานี่ต่อได้เนาะ
42,000ครับ
ของคุณพ่อหยังเหรอ พ่อหยังเจ้า
สักครับ
พ่อซัก เบอร์ติดต่อมีบ่
มีอยู่ครับ
ศูนย์หยังเนาะ
080ครับ
080
801
801
4393
4393เนาะ
ครับ
พ่อซักพี่น้องพ่อซัก ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเข้ามาโหลดมาต่อรองเอา แม่นี่บ่แม่นของเฮาดอกแม่นเลยเนาะ
บ่ครับ
บ่ แต่ว่ามีแต่งัวตัวจ่อยๆจังได๋พี่น้องมื้อนี้
เนี่ย
มัน
ท้องแล้วตั้งท้องแล้ว
ท้องมันแล้วมันบวมเบิดแล้วกินมัน ของผู้ใดเจ้าของเพิ่น
ผู้เด็กเจ้าของคนผู้นั่งอยู่
ผู้ใส่หมวกนั่นบ่
ครับผม
โอ
พี่
้
มาโลดบานี้นั่น
เท่าใดเราห้องไว้
ห้องเช่า4,500ครับ
เพิ่นว่า24,500ว่าซั่น
24,000บ่ได้
<laughs> มันมีลูกจักเดือนเหรอ
นี่ลูก8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนแล้วห่วยมันใกล้สิออกได้เนาะ
ใกล้สิออกแล้วเดือนหน้านี่แหละ
24,500ราคาต่อได้
เช่า4,500ส่ง
ส่งจักโลเหรอ
20 กิโลครับ
ส่ง20โล ส่ง20โลว่าซั่น24ราคาต่อรองนำเพิ่นเด้อ ลูก7-8 เดือนแล้ว
ยังไม่ได้เอามาครับ
เบอร์เฮาเบอร์ใด
093
093
756
756
8717
8717พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง กินข้าวปุ้นแล้วเพิ่นเลี้ยงบ่เพิ่นเลี้ยง
ครับ เออพันเลี้ยงครับ
เพิ่นเลี้ยงทุกปีกินฟรี
เลี้ยงทุกปีครับบ่เลี้ยง
กิน ฮะ
โอ้เอาโทษถ่ายรูปเอาเท่านี้
กินฟรีเลยเนาะ
ครับครับกินฟรีครับบ่ได้เสียเงินครับ
บ่ได้เสียเงิน เลี้ยงเบิดบ่คนมาซื้องัวก็เลี้ยงบ่
เลี้ยงเบิดคนขายก็เลี้ยงคนซื้อก็เลี้ยง
โอ้คนขายก็เลี้ยงคนซื้อก็เลี้ยงบ่เรียกกันเนาะ เบิดแล้วก็แล้ว
เบิดแล้วก็แล้ว
เออ
บ่เบิดง่ายดูครับ
บ่ยังหลายบ่
ยังหลาย เลี้ยงโดยเฉพาะ
โอ้ บ่ เพิ่นเลี้ยงเฉพาะบ่มีเนื้อมีไข่เนาะ บ่คือทางเงินจะสุทอดเนาะ
บ่ครับ
จะสุทอดนี่ได้ฟ้อนพร้อม
โอ้ยได้ฟ้อนเลยเนาะ
<laughs> เออพี่น้อง แม่ลูก
โอ้บ่ได้ไปเล่น
รักใดรักเศร้าบ่รักใด
รับเช่าครับ
โอ้เศร้าเศร้าเท่าไหร่
อันให้เพิ่นเช่าสามเพิ่นอยากได้เช่า
โอ้เฮ้
เอาเว้าเด้
เท่าไหร่ราคามัน
อยากได้เช่าเก้าครับ
โอ้เศร้าเก่าพี่น้องลูกเถิก
โอ้เต้
นี่พี่น้อง
อ๋อได้ยินว่าเช่าหาโอ้แต่แม่
ราคา
ใหญ่ครับแม่มัน
มันแต่แม่มัน
โอ้เศร้าเก่าเนาะลูกจักตัวเหรอ
หมายถึงว่าลูกสองนี่บ่
ลูกสองเด้อพี่น้องเด้อ ราคา 29,000
เกือบ 150 โอ้
เออ
ผิดขอโทษหลายๆ
<laughs> ราคา
สูง 147
สูง147ราคา29,000ราคาต่อรองเลยเนาะ ห้องห้อยหยังเนาะ
ครับผม ของดำครับของดำครับ
ห้อยดำเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
098ครับ
098
145
145
2811ครับ
2811ได้พี่น้องเด้อนี่พี่น้อง เพิ่นว่าลดได้อีกเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองกับเพิ่น
ยาม14
มาได้จักเดือนเหรอ มาจักเดือน
เดือน
ฮะ
ใช่เลยดิ
แต่มัน ใครคลิปนำ ลูกใส่ลูกมัน
นี่เดี๋ยวลูกมันจะได้ท้อง
ใบนี่หมดจะดี
ลูกได้ท้อง
โอ้
มีใบพร้อมหมดเลย
ช็อกโกแลตบ่ มีอย่างตัวเขาสมหลอดลูกมันขายเรา
สมช็อกโกแลตไว้พี่น้อง
14บ่ได้หรอ 14จะได้อยากได้15
เพื่อให้เราก่อนราคามัน
15 300เหรอ
15กับ300กำไรมันน่ะ300เนาะ นี่พี่น้อง
บักเทิกขายเราเทิกดำขายเราบอกกันนะ
เพิ่นมา15 300เด้อพี่น้องเด้อ ม่านสมช็อกโกแลตไว้
4 เดือนกว่าอะไรได้ไป
ได้4 เดือนแล้วเนาะ
กลัว
15 300ของห้อยสวยเนาะเบอร์ห้อง
082
082
157
157
8559
8559นี่พี่น้อง โทรมาโหลดพี่น้อง สนใจโทรเข้ามาเลยเป็นเพิ่นว่ามันสมได้4 เดือน5 เดือนเลยเด้ ระบาดนี่ งัวผู้ใดรักนี่เด้องัวเด้อ งัวรักนี้เรา โอ้มึนนี่ตัวนี้ งัวแม่นางพี่น้องแต่ว่าหางงาม งัวบด แม่บ่อยู่หรอกอยากไปหาแม่บ่ พี่น้อง งามงัวงาม อันนี้พ่อพันธุ์ โอ้งัวเนื้อตัวนี้บ่แม่นพ่อพันธุ์ งัวราคางัวเนื้อ งัวเถิกเนื้องัวเนื้อ เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง มาเอามือละเต็มรถพุ่นดิ งัวเถิกเขาเจ้าเอาแต่ใส่ใหญ่ๆดอนท้อยมีงัวใหญ่อยู่พี่น้องงัวเถิกใหญ่ งัวเนื้อควายเนื้อแล้วพี่น้องฟังทางนี้ ตลาดดอนท้อยเพิ่นเปิดทุกมื้อวันนั้น วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ ผู้ใดมีงัวมีควายแล้วเขามาขายได้เลยพี่น้อง คือต้องการจะได้งัวได้ควายมาซื้อมาได้เลยงัวเนื้อไหลออกพี่น้อง